ครับก็ขอ เรียนนะครับท่านวิทยากรทุกท่านนะครับด้วยความเคารพและสวัสดีพ่อครูแม่ครูทุกท่านที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้นะครับกับผมนายนิธิกรเจริญไวยนะครับครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านวังไอ้คงอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ทุกท่านครับทุกท่านทราบไหมครับว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราเนี่ยดำเนินการยาวนานมากี่ปีแล้วครับ อ่า ขณะนี้นะครับประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราดำเนินการมาแล้วกว่าแปดร้อยกว่าปีนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยยาวนานถือครองความเป็น เอกราช ของความเป็นชาติไทยมา เขาบอกไว้ว่า พระองค์บอกว่าความเป็นชาติความเป็นเอกราช ต้องมีองค์ประกอบอยู่สองสิ่ง นั่นก็คือคน และแผ่นดิน ตามล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าทรงตรัสเอาไว้ ถ้ามีแค่คน ไม่มีแผ่นดินเป็นของตนเองเขาจะเรียกคนกลุ่มนั้นว่าชนกลุ่มน้อย แต่ถ้ามีเพียงแค่แผ่นดิน ไม่ได้มีผู้คนอยู่อาศัย พื้นที่นั้นก็เป็นเพียงแค่พื้นที่รกร้าง เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้จึงไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ ความเป็นชาติไทยของเรานะครับดังคำกล่าวที่ว่าธงชาติและเพลงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเพราะฉะนั้นธงชาติไทยที่เราได้เห็นในปัจจุบัน มีวิวัฒนาการหรือได้ใช้มาตั้งแต่ในสมัยอดีตกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์ทรงใช้ธงชาติไทยเป็นผืนสีแดง และเกิดวิวัฒนาการมาเรื่อยๆครับจนถึงสมัยรัชกาลที่หก ธงชาตินั้นเรียกว่าธงไตรรงค์ที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้ มีสีแดงขาวสีน้ำเงินซึ่งพระองค์ได้ให้ความหมายเอาไว้อย่างชัดเจน แน่นอนครับว่าความเป็นชาติคือคนและแผ่นดินคนไทยของเราโชคดีครับ ที่มีแผ่นดินเป็นของตนเองมาตั้งแต่ อดีตกาล เพราะมีหลายแนวคิดครับที่บอกว่าคนไทย มาจากเทือกเขาอันไตบ้าง มาจากยูนนานบ้างรัฐฉานของพม่า แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราไม่ได้มาจากที่ไหนหรอกครับ บรรพบุรุษของไทยเราอยู่ที่นี่มาหลายพันปีแล้ว ดังหลักฐานที่ปรากฏในประเทศไทย อาทิเช่น หลักฐานโบราณคดีที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี ที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรี นั่นแสดงให้เห็นว่าคนไทยของเราอาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้ สร้างสรรค์วัฒนธรรมความดีงามมานานแล้ว ทุกท่านครับ ทุกพื้นที่ล้วนมีประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้น ลองมองย้อนกลับไปที่หมู่บ้านของท่าน อำเภอของท่านก็มีประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เพราะฉะนั้น ผืนแผ่นดินไทยจึงเป็นผืนแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ มีรอยพระบาทยาตราขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เหยียบย่ำไปทุกพื้นที่ ของไทย ตั้งแต่อดีตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินเอาไว้ให้ลูกหลาน หรือปัจจุบันนี้เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้ดีขึ้น ทุกท่านครับ เสาหลักที่สามารถยึดต้นสยามต้นนี้เอาไว้ได้ นั่นก็คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทุกท่านเคยคิดบ้างไหมครับว่า เรามีบุญคุณของแม่ที่เราจะต้องทดแทนตอบแทนบุญคุณ แม่ผู้ให้กำเนิด พระแม่ธรณี และพระแม่คงคา แม่ผู้ให้กำเนิดแน่นอนครับทุกท่านจะต้องมีแม่ผู้ให้กำเนิดบุญคุณของท่าน ไม่อาจประมาณค่าได้ แม่ธรณี คือผืนแผ่นดินที่เราได้อยู่อาศัยในทุกวันนี้ แม่น้ำคงคา คอยหล่อเลี้ยงชีวิต ของเราเรามีแม่น้ำหลากหลายสายครับในประเทศ และต้นสยามจะยังคงยืนหยัดมั่นคงได้ ด้วย ความ มีศาสนาของตนเอง สอนให้คนเป็นคนดีรู้รักสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความร่วมมือร่วมใจกันสามัคคีและองค์พระมหากษัตริย์ ที่พระองค์ทรงเกิดมาเพื่อแผ่นดิน ทรงมีทศพิธราชธรรม มีพระสติปัญญาที่เป็นเลิศ มีความกตัญญูภาพต่อแผ่นดินและพระองค์ทรงรักประชากรราษฎรของพระองค์ ประดุจลูก ในอุทร นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ต้นสยามของเรายืนหยัดมั่นคงได้ในปัจจุบัน ผมจะพาทุกท่านลองย้อน ผม ผมจะพาทุกท่านนะครับลอง ย้อน กลับไปที่กรุงสุโขทัย อาณาจักรกรุงสุโขทัยมีราชวงศ์ปกครองหนึ่งราชวงศ์ กษัตริย์เก้าพระองค์ กษัตริย์ทุกพระองค์นั้น ล้วน มีบุญญาธิการสร้างคุณูปการและยอมเสียสละตนเองเพื่อรักษาแผ่นดินเอาไว้ พ่อขุนผาเมือง ยอมยกดินแดน กรุงสุโขทัยให้กับพระสหายพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นปกครอง นามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์ผู้ที่พากรุงสุโขทัยเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด พระองค์เป็นกษัตริย์ ที่มีความสามารถมากที่สุดในโลก พระองค์เป็นกษัตริย์องค์เดียวในโลกที่ประดิษฐ์ตัวอักษร ให้กับชาติของตนเอง พระองค์ทรงนำพาสุโขทัยเจริญรุ่งเรือง เวลาเราอ่านหนังสือเขียนหนังสือเราก็ได้น้อมรำลึก สำนึกบุญคุณของท่าน พ่อขุนรามคำแหงมีวิธีการจัดการน้ำอย่างชาญฉลาดมีการสร้างสรีดพงษ์ พระองค์ทรงปกครองราษฎรของพระองค์ดังพ่อปกครองลูก พระองค์ได้แขวนกระดิ่งเอาไว้ที่หน้าพระราชวัง หากราษฎรท่านใดที่ มีเรื่องร้อนใจทุกข์ใจ ก็ให้สั่นกระดิ่ง หลังจากนั้นพระองค์จะทรงลงมาแก้ไขปัญหานั้น ด้วยตัวของพระองค์เอง แต่หลังจากที่สิ้นพระองค์ไปนะครับ สุโขทัยเริ่มที่จะสั่นคลอนลงเรื่อยๆจนกระทั่งถูกผนวกรวมเข้ากับกรุงศรีอยุธยาในที่สุด สมัยกรุงศรีอยุธยาครับทุกท่าน เป็นสมัยที่เกิดสงคราม นับครั้งไม่ถ้วน กษัตริย์ทุกพระองค์ ล้วน เสียสละเลือดเนื้อเชื้อไขเพื่อรักษาแผ่นดินเอาไว้เกิดวีระกษัตริย์เกิดวีระกษัตรีเกิดขึ้นมากมาย สงครามครั้งใหญ่ๆทำให้เราสูญเสียวีรกษัตรีพระศรีสุริโยไทย พระองค์ทรงเป็นวีรกษัตรีพระองค์เดียวในโลกนะครับที่ทรงสิ้นพระชนในสนามรบ ก็คือหลังจากที่พระองค์ทรงเข้าไปช่วย พระมหาจักรพรรดินะครับในขณะที่สู้รบ และเรายังสูญเสียวีรกษัตรีอีกหนึ่งพระองค์ พระสุพรรณกัลยา พระองค์ยอมเสียสละตนเองเพื่อได้ชาติบ้านเมืองกลับคืนมา และจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์มีรอยพระบาทยาตราเหยียบย่ำไปทั่วพื้นแผ่น ไปทั่วผืนแผ่นดินไทย พระองค์ไม่ได้มีเวลาหยุดพักหรอกครับ ถ้าไม่มีพระองค์ ช่วยต่อสู้กอบกู้ชาติบ้านเมืองในวันนั้น ในวันนี้เราอาจจะตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าก็เป็นได้ สมเด็จพระเอกาทศรส พระองค์ทรงต่อด้ามขวานไทย ลงไปจนถึงแดนใต้ความเจริญรุ่งเรืองของ อยุธยาเฟื่องฟู สมเด็จพระนารายณ์ แต่ก็ไม่วายครับ พม่าได้ทำการบุกปล้นกรุงอยุธยาของเราครั้งที่สอง แต่ครั้งนี้ไม่ได้เหมือนครั้งแรก เรามีขุนศึกใจสู้กู้แผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก สองพระองค์นี้ร่วมมือกัน กอบกู้วางแผนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหลังจากที่ตีฝ่าวงล้อมของพม่าไปทางทิศตะวันออกก็ทรงรวบรวมไพร่พลกองกำลังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี หลังจากที่ได้สัญญาณการบุกโจมตีพม่า จากสมเด็จ พระยาราชบุรีพระองค์ก็ทรงนำเรือรบเลียบชายฝั่งแม่น้ำเข้าขับไล่ ทัพพม่า ออกไปจากกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ แต่ ด้วยเหตุประการใดก็ตามพระองค์ไม่สามารถที่จะรักษาและฟื้นฟูกรุงอยุธยาให้กลับมารุ่งเรืองดังเดิมได้ พระองค์จึงได้ตัดสินพระทัยย้ายราชธานี มาตั้งอยู่ที่กรุงธนบุรี พระองค์ทรงปกครองราษฎรอย่างผาสุกทรงแก้ไขปัญหา หลังจากเกิดสงคราม สิริ การครองกรุงธนบุรีของพระเจ้าตากสินมหาราชในการครองราชย์สิบห้าปี หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงมอบ เมืองอาณาจักรส่งต่อให้กับ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง พระองค์ทรงเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ผู้ที่สร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรือง ให้กับกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ทรงสร้างคุณูปการต่อแผ่นดินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขยายพื้นที่ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ ยอดนักรบ ทั้งมีการฟื้นฟูศาสนา ที่เคยเสื่อมสูญไปในอดีตให้กลับมาดังเดิม มีการตรากฎหมายตราสามดวงเพื่อใช้ในราชการไม่ว่าจะเป็นตราคชสีห์ตราราชสีห์และตราบัวแก้ว หลังจากที่พระองค์ทรงทำงานหนักพระองค์ก็ได้ สวรรคตจากเราไป รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักกวี นักปราชญ์ดนตรี พระองค์ทรงประพันธ์ วรรณกรรมวรรณคดีมากมายไม่ว่าจะเป็นโคลงฉันท์กาพย์ สิ่งที่พระองค์ปกครองทำให้ สยาม เป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกในสมัยของพระองค์รัชกาลที่สอง พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านการค้า พระองค์ทรงจัดการกับปัญหาฝิ่น ปัญหาการพนัน ที่เกิดขึ้นในแผ่นดินของพระองค์จนหมดสิ้นไปจากสยาม รัชกาลที่สามครับ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ นักการค้าพระองค์ทรงชื่นชอบทางด้านการค้า ทรงได้รับสมญานามว่าพระบิดาแห่งการค้าไทย ไม่ว่าจะเป็นข้าว หรือพระสติปัญญาความสามารถของพระองค์ที่ ทรงผลิต น้ำตาล จากอ้อยนะครับส่งขายจนในขณะนั้น เงินในพระคลัง เอ่อล้นออกมาหรือเจริญรุ่งเรืองมาก พระองค์ทรงนำเงินเหล่านี้ไปซื้อเหรียญ ที่คนไทยเรียกว่าเหรียญนกมาใส่ถุงแดงเอาไว้ที่ข้างพระบรรทม ของพระองค์ พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาต่างๆมากมายที่เป็นวิกฤตเกิดขึ้นในแผ่นดินของพระองค์ วัด เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์มากที่สุดในประวัติศาสตร์สยาม เพราะพระองค์เดินทางไปเยี่ยมเยียนประชาชนที่ไหนพระองค์จะตรัสกับประชาชนเสมอว่าเคยสร้างวัดหรือยัง ประชาชนเหล่านั้นก็แห่แหนกันสร้างวัดประจำพระองค์ขึ้นมา เยอะแยะมากมาย รัชกาลที่สี่ครับ พระองค์ทรงผนวชกว่ายี่สิบเจ็ดพรรษา พระองค์ทรงศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง และมีความสนใจส่วนพระองค์ทางด้านดาราศาสตร์ ในการที่พระองค์ปกครองพระองค์ขึ้นปกครองกับน้องชายของพระองค์นะครับคือพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ในขณะที่พระองค์ปกครองไม่ว่าจะมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใด พระองค์จะทรงจัดงานพระราชพิธีเป็นประจำ ความรู้ความสามารถทางด้านดาราศาสตร์ของพระองค์ เกิดพระราชกรณียกิจหรือสิ่งที่พระองค์ทำนั่นก็คือ การคำนวณการเกิดสุริยุปราคา ซึ่งพระองค์ทรงคำนวณเอาไว้ ล่วงหน้าถึงสองปี เมื่อถึงวันและ เวลาที่พระองค์คำนวณเอาไว้ก็เกิดขึ้นได้อย่างไม่คลาดเคลื่อน ทั้งวันเวลาเดือนและปี สยามในขณะนั้นเกิดการพัฒนาอย่างรอบด้านครับ จนชาติตะวันตก เรียกขนานนามสยามขนาดนั้นว่า นิวสยาม มีทั้งถนน เจริญกรุงมีทั้งรถม้า ชาวสยามมีเหรียญกระสาบใช้ มีธนบัตร และสิ่งสำคัญของพระองค์อีกอย่างหนึ่ง พระองค์ทรงมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย แต่พระองค์ก็ไม่ได้อยู่ถึงวันนั้นครับพระองค์ทรงประชวรและสวรรคต จากประชาชนชาวไทยไป รัชกาลที่ห้า พระองค์ ทรงเป็นกษัตริย์ ที่มีพระราชความสามารถ พระองค์สร้างสาธารณูปโภค เกือบทุกอย่างให้กับชาวสยาม ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปา ไฟฟ้า การคมนาคม รถไฟ รถราง รถยนต์ หรือโรงเรียนโรงพยาบาล โรงเรียนตำรวจภูธรเกิดขึ้นใน สมัยของพระองค์ทั้งสิ้นรัชกาลที่ห้า พระราชกรณียกิจทั้งสำคัญที่พระองค์ไม่ที่ประชาชนไม่เคยลืม การเลิกทาส พระปรีชาสามารถของพระองค์วิธีการที่พระองค์ใช้ ไม่มีการเสียเลือด หรือเกิดข้อขัดแย้งแม้แต่ นิดเดียวพระองค์ทรงใช้วิธีการค่อยๆเป็นค่อยๆไป ในตอนแรกกำหนดเกณฑ์พศ ลูกทาสคนใดที่มีอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ พระองค์ กำหนดให้พ้นจากสถานะการเป็นทาสพระองค์ได้นำเงินส่วนพระองค์ทรงไถ่ลูกทาสลูกไทยไพร่ จนทาสคนสุดท้าย จากเรือน วิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองที่เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์ เป็นครั้งที่ชาวไทยไม่เคยลืม เพราะขณะนั้นวิกฤตการณ์ข้อพิพาทกับฝรั่งเศส ชาวไทยจะต้องเสียเงินทั้งแผ่นดินให้กับฝรั่งเศส เพื่อนำเอาผืนแผ่นดินของตนเองกลับคืนมาคือจันทบุรีและตราดในปัจจุบัน หลังจากนั้น พระองค์ก็ทรงมีแนวคิดการปกครองเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ สืบเนื่องมาถึงรัชกาลที่หก พระองค์ทรงเป็น กษัตริย์ ยอดรบ พระองค์ต้องการที่จะสืบสานพระปณิธานของรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้า ในการนำ การเปลี่ยนแปลงทางด้านปกครอง มาสู่สยามประเทศ พระองค์ทรงได้สร้างเมืองจำลองดุสิตธานี เพื่อเรียนรู้หลักการประชาธิปไตย เลือกระบบผู้แทนเข้าไป แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นครับ ผู้แทนขณะนั้นที่เข้าไปดำรงตำแหน่ง กลับใช้วิธีการที่ผิด ซื้อสิทธิ์ขายเสียงพระองค์ก็ทรงยุบ เมืองจำลองดุสิตธานีนี้ลง พระองค์ทรงตระหนักดีว่าการที่จะเปลี่ยนการปกครอง ไม่สามารถทำได้ในทันทีทันใด เราจะต้องให้ประชาชนรู้ ถึงหลักการประชาธิปไตยอย่างแท้จริง สมัยของพระองค์ก็ได้สร้างคุณูปการต่างๆมากมายนะครับ ทั้งการพระราชทานนามสกุล คำนำหน้า ตั้งกองเสือป่าขึ้น ทั้งโรงเรียน ทั้งการศึกษา อ่ะทีนี้ทุกท่านครับถึงรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เจ็ดพระองค์ เป็นกษัตริย์องค์เดียวในแผ่นดินสยาม ที่ สิ้นพระชนม์หรือสวรรคตที่ต่างประเทศ พระองค์ทรงสละ ความสุขส่วนพระองค์เพื่อความสุขของปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงนำพระราชทานรูปแบบการปกครอง ให้กับปวงชนชาวไทย ประชาชนชาวไทยมีพระราชธรรมนูญภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย ในสมัย ที่พระองค์ทรงปกครองแผ่นดิน รัชกาลที่แปดครับ พระองค์ทรง ขึ้นครองราชย์ในขณะที่ยังทรงพระเยาว์ ต้องมีคนสำเร็จราชการแทนแต่พระองค์ได้รับสมญานามว่าผู้ที่เป็นเลิศทางด้านสติปัญญา จะเห็นจากเหตุการณ์ ที่พระองค์ทรงใช้ความ ปรองดองสมานฉันท์ของพระองค์แก้ไขปัญหา ความขัดแย้งข้อพิพาท จนจบลงได้ในเวลาไม่กี่วัน และเหตุการณ์ที่สำคัญ ที่พระองค์ทรงทำนั่นก็คือ การพาประเทศสยาม ก้าวพ้นจากวิกฤตสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจาก ขณะนั้นรัฐบาล ที่เข้าข้างทางด้านญี่ปุ่น ผลของสงครามปรากฏว่า ไทยเป็นผู้แพ้สงคราม แต่เหตุไฉนที่เราเรียนประวัติศาสตร์ ไทย ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ชนะสงคราม ก็เกิดจากขบวนการ ที่พระมหากษัตริย์ทรงทำเพื่อแผ่นดินของพระองค์ พระองค์ทรงได้รับการอัญเชิญเป็นประธานในพิธีปลดอาวุธชาติที่แพ้สงคราม ในประเทศไทยขณะนั้น พระองค์ทรงนำพาประเทศ ก้าวพ้นวิกฤตมาได้ ทุกท่านครับรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงเป็นเหมือนสมมุติเทพ ที่ลงมาเกิดเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประสบนิกรของพระองค์ ไม่ว่าผืนแผ่นดินนั้นจะยากลำบากแค่ไหน อันตรายขึ้นเขาลงน้ำพระองค์ก็ไป ขอเพียงแค่ผืนแผ่นดินนั้นมีประสบนิกรของพระองค์ นี่คือส่วนน้อยนะครับ พระองค์ยังมีพระราชกรณียกิจมากมาย ผืนแผ่นดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์พระองค์ก็ทรงพลิกฟื้นให้กลับ มาเพาะปลูก น้ำที่เน่าเสีย พระองค์ก็ทรงทำให้ใสขึ้นได้โดยโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาและอื่นๆทั้งยังมีพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสหลักคำสอนของพระองค์อีกเยอะแยะมากมาย ไม่น่าเชื่อนะครับว่า พระองค์จะทำทุกอย่าง มากมายขนาดนี้เพื่อประชาชนของพระองค์ ขอเพียงแค่ ประชาชนหรือประสบนิกรของพระองค์เดือดร้อน พระองค์ก็พร้อมที่จะไปอยู่เคียงข้างประชาชน รัชกาลที่สิบครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว บางคนอาจจะเห็นว่า พระองค์ ไม่ได้ทรงทำงานเท่ากับรัชกาลที่เก้า แต่หลังจากที่เราได้ ดูภาพคลิปวิดีโอศึกษา จากท่านวิทยากรแล้ว พระองค์ทรงทำงานมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงประทานฝึกสอนให้ พระองค์เรียนรู้การปฏิบัติตน ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นของไทยควบคู่กับการ เดินทางศึกษา เรียนรู้การแก้ไขปัญหาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาราช พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ยอดนักรบครับ พระองค์ทรงนำพา ประเทศผ่านพ้นวิกฤตมามากมาย อย่างที่ หมากแข้ง พระองค์ก็ทรง ทัพ แก้ไขปัญหาและขับไล่คอมมิวนิสต์ออกไปจากบริเวณนั้นได้ ปัจจุบันประชาชนน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ทุกวันที่ห้าพฤศจิกายน ชาวบ้านที่อยู่ที่หมากแข้งจะทำพิธีน้อมรำลึกถวายพระกรุณาธิคุณของพระองค์เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา ครับผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่ไม่ได้รู้จักกับสถาบันพระมหากษัตริย์มากนัก เคยเห็นมันผ่านในทีวีจากคุณครูที่สอน เห็นแล้วก็เกิดคำถามอย่างเดียวครับ ว่าทำไมพระองค์ท่าน จึงทรงทำงานหนักเพื่อประชาชนอย่าง ไม่ยอมเหน็ดเหนื่อย ขึ้นเหนือลงใต้ มีรอย ยาตราทั่วทุกประเทศ และผมก็ได้คำตอบนั้นแล้วล่ะครับ ที่พระองค์ทรงทำไปทั้งสิ้นนั่นก็เพราะว่าพสกนิกรที่อยู่ในผืนแผ่นดินของพระองค์ ที่ไหนมีประชากรเดือดร้อน ที่นั่น จะมีพระองค์ ทุกท่านครับ ถึงวันนี้เนี่ยเราต้องนำสามแหกกลับมาใช้ แหกตาดู ว่าปัจจุบันสถานการณ์ เปลี่ยนไปเป็นอย่างไร แหกหูฟังว่าเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงในสังคมดีหรือร้าย และแหกปากพูด สิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่เป็นประโยชน์กันเถอะครับ